สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นการเดินทางด้วยรถไฟนะคะ อันนี้ทานข้าวอะไรคะคุณ เด็กชายอะไร เด็กชายอะไรครับ เด็กชายธนวัฒน์แสงสุขน้องบิ๊ก เดินทางด้วยรถไฟ เราจะไปหาทวดเนาะ เราจะไปหาทวดกัน เพราะว่า โรงเรียนหยุดหลายวันนะครับผม โอเคครับ ชอบไหม ชอบไหมเดินทางด้วยรถไฟข้าวกล่องเท่าไหร่คะคุณ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทมีไข่ด้วยเหรอ กะเพราหมูใส่หมึกด้วย แล้วก็มีไข่ยี่สิบบาท
ไม่หมึกเหรอ
โอเคไหม หมึกครับผม โอเคไหม เดี๋ยววันหน้าพามากินข้าวบนรถไฟอีกนะครับ สวัสดีแฟนเพจก่อนน้องบิ๊ก เรารักเรารักการรถไฟ โอเคค่ะ